ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ WB 36 Garage อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามารับรถใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เรามาถึงสมุทรปราการเลยนะครับผมเป็น BMW X1 X Line นะครับผมคันนี้ผมตามจีบรถคันนี้อยู่ประมาณ 3 เดือนนะครับผมก่อนลูกค้าจะขาย
ทำไมถึงลงทุนตามเยอะขนาดนั้นครับ
เพราะว่าคันนี้เป็นรถที่สีเดิมทั้งคันครับน็อตไม่ขยับเลยและที่สำคัญไมล์50,000กว่าเท่านั้นเอง
คืออยากพูดง่ายๆว่าเราอยากส่งต่อรถดีๆให้กับลูกค้าท่านต่อไป
ใช่ครับผมแล้วก็บอกเลยว่าคันนี้ ได้เป็นรถสีเทานะครับ หายากครับ แล้วพอได้รถสีเทาเนี่ย เราได้ภายในดำด้วย ใช่ครับ ส่วนใหญ่ภายใน X1 อ่ะหลายๆคนอาจจะไม่ชอบสีน้ำตาลแต่ได้สีดำเลยคันนี้ตอบโจทย์มากครับผม มาดูเลขไมล์ก่อนครับว่าประมาณเท่าไหร่
ว้าวไหมครับเลขไมล์ว้าวไหม
เลขไมล์บอกเลยว่าว้าวมากครับคันนี้
อือหือ
นะครับ
อ้าว
เลขไมล์อยู่ที่ 57,355 กิโลเท่านั้นนะครับ
ถือว่าน้อยไหมครับ
ถือว่าน้อยมากครับผมสำหรับรถดีเซลนะพร้อมใช้งาน
ปีอะไรครับรถปีอะไรครับ
รถเป็นปี 22 ครับผม
อือหือ
พร้อมใช้งานได้เลยยาวๆ
ก็คือแล้ว BSI ครับ
BSI คันนี้ทีเด็ดเลยครับ BSI 10 ปีนะครับ
10 ปีอืม
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่
นู่นอ่ะปี2027 28อะนะ
2030 กว่าพี่น่า
2030กว่าฮะเออโอเค
ประมาณ 2030 กว่าใช่ครับ ก็ทีเด็ดครับคันนี้ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขยับเลย
อือหือ
สีเดิมนะครับฝากระโปรง
อือหือ
แล้วก็มีแก้มเดิมนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม
ไฟหน้าครับ
ไฟหน้าตรงปีนะครับ
โอเค
ทุกจุดไม่มีขยับครับคันนี้
ใช่ครับ แต่ว่าเห็นบอกมีเก็บงานบ้างเนาะ
ใช่ครับ อาจจะมีเก็บงานนิดหน่อยครับผมจะมี กันชน มีบุบบ้างนะครับ ตรงนี้
นิดหน่อยเดี๋ยวเราไปเก็บงานให้ครับ
ใช่ครับ แต่ยังเป็นกันชนเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวไปเก็บงานให้ครับโอเคครับ
ใช่ ใช่ครับ
สภาพโดยรวมถือเป็นรถเกรดอะไรครับ
โดยรวมผมให้ เกรด A ครับ เพราะว่ารถมันไม่มีทำสีเลยจริงๆ แล้วก็เดิมเลยทั้งคันไปนะครับ
อ่าฮะ โอเค
ครับผม ก็รอติดตามชมได้นะครับ ว่าเราจะขายเท่าไหร่นะครับ อันนี้บอกเลยว่า อยู่ไม่นานครับ X1 ดีเซล BSI 10 ปีเด็ดทุกคันครับผม
อืมอันนี้บ้านลูกค้าเลยเนาะ
ใช่วันนี้มาบ้านลูกค้าเลยครับผม
เป็นโรงงานใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นโรงงานเกี่ยวกับทำพลาสติกครับผม
เวลาจอดจอดตรงนู้นนะ
ใช่ครับวันนี้จอดลูกค้าอยู่
นี่ครับเบนซ์บีเอ็มทั้งนั้น โอเคครับ
ก็วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ รอชมรถสวยๆในเพจของเราได้เลยครับผมนี่ก็ขอบคุณมากครับ